สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ RPM car wash นะครับ มานำเสนอครับ วันนี้มีหมวกมาขัดนะครับผมหนึ่งใบอ๋อไม่หนึ่งใบอ่ะสองสามใบ เต็มหมดเลย อันนี้เป็น AGV นะครับ Pista ครับ อีกใบหนึ่งที่เป็นคาร์บอน ทั้งคันนะครับเอ้ยทั้งใบนะครับ แม่ติดคำพูดมาจากรถ สิ่งที่เห็นอยู่พวกนี้ อันนี้เป็นตัวที่กัน เป็นสติกเกอร์ที่กันไม่ให้ไปโดนตรงส่วนของขอบยางนะฮะ ก่อนขั้นตอนก่อนที่จะเคลือบเราก็ต้องมาการขัดนะครับ นี่ก็ขัดก่อนครับ เครื่องขัดยี่ห้อ RPM เลยนะครับผม ก็ อันนี้ให้ดูงานก่อนเคลือบไปนะครับ ก่อนที่เราจะขัด จะเคลือบแก้วตัว choose nano tech นะครับ เราทำการวิธีการขัดให้เรียบร้อยก่อนครับ นี่ขอบคุณครับลูกค้าที่นำหมวกมาเคลือบกับเรานะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวรอชมติดตามว่าหมวกใบนี้จะสวยงามยังไงนะครับผม อีกสักครู่ครับได้มาชมกันครับ สวัสดีครับ